คิดยังไงกับเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
ในแคมเปญเกรียนชวนโพสต์ครับผมก็ชวนทุกคนมาถ่ายรูปเกรียนๆนะฮะแล้วก็ โหลดแอปพลิเคชันมาด้วยแล้วก็แปะสติ๊กเกอร์ลงไปครับก็จะมีรูปของผมมีของหมากของพอชแล้วก็มีข้อความสนุกแล้วก็มาแชร์ลง Facebook กับ Instagram ฮะเพราะว่าลุ้นของรางวัลจากพวกผมด้วยครับผม
ของรางวัลนี้เป็นของแบบว่าส่วนตัวของเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่ครับก็ของหมากเป็นกระเป๋าของพอชเป็นรองเท้าของผมเป็นหมวกครับผม
สำหรับตัวเราเป็นคนที่ชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยแบบของ ซี พี อะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ความจริงแล้วก็คือทานอยู่แล้วครับชอบเอ่อเพราะว่าเวลาเลิกกองดึกๆเนี่ยก็คือจะแวะกลับบ้านเพราะว่ามันก็แบบปิดหมดแล้วเนาะก็แวะเซเว่นซื้อง่ายๆครับก็มีหลายอย่างที่ชอบกินครับผม
ค่ะ
เห็นกินแล้วถ่ายรูปลงไอจีเลย
เออ
ใช่ครับ <laughs> ก็มีมีมีกินลงไอจีด้วยแล้วกินเองก็มีครับผม
ต้องฟินฟินภาพฟินเหมือนมาดามมดถ่ายคู่กับเราไหม
<laughs> ฮะ
ภาพอันนั้นแบบว่าเวลาใครที่จะมาร่วมสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือถ้าเกิดว่าถ่ายแล้วก็ยิ่งสนุกยิ่งฮาอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้รับของรางวัลมากเพราะว่าเดี๋ยวพวกผมจะเลือกกันเองอะไรเงี้ย
ฝากแคมเปญนี้หน่อยครับเผื่อน้องๆคนไหนที่สนใจและชื่นชอบใน
ครับผมก็แคมเปญนี้นะฮะมีสองอาทิตย์ครับมีตั้งแต่วันนี้นะฮะวันที่ห้ากรกฎาคมถึงวันที่สิบเก้าครับผมก็ยังไงฝากทุกคนมาร่วมกันถ่ายรูปมาอ่าแล้วก็อย่าลืมแชร์กันด้วยนะครับผมกับเปลี่ยนชวนโพสต์กับ ซี พี ครับผม
อ่ะพี่บอยครับเห็นอินสตาแกรมจะมีการฉลองฉลองไหมครับผม
อ๋อครบล้านใช่ไหมฮะเออความจริงแล้วก็คงไม่ได้ไม่ได้มีว่าฉลองอะไรแต่ว่าคือพอดีว่ามันเป็นจังหวะพอดีมากกว่าก็คือพอดีผมจะทำเสื้อขอบคุณแฟนคลับอะไรเงี้ยเวลาแบบไปงานเราก็มาแจกอะไรเงี้ยครับผม
อย่างนี้พี่โอวาก็ได้ด้วยใช่ไหมครับเพราะว่า
พี่ว่าอยากได้ไหมครับ
ไปลงให้อะไรอย่างนี้
<laughs> ก็ก็คือเหมือนกับว่าเอามาแจกแทนคำขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเอ่ออาจจะใช้เวลานิดนึงกว่าจะได้กันครบอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็จะเอาไปงานหนึ่งแบบสิบตัวยี่สิบตัว
นี่คือเราออกแบบทำลายอะไรเอง
ความจริงแล้วมันก็เป็นเสื้อสกรีนง่ายๆอะครับไม่ได้ไม่ได้สกรีนยากเลยก็คือแบบออกแบบเป็นคำพูดอะไรเงี้ยง่ายๆครับ
จะมีมากกี้ด้วยไหมครับรุ่นนี้ที่เราสกรีน
ไม่ไม่อันนี้ผมผมทำคนเดียวครับผมใช่
สั่งไว้มากี่ตัวครับบอยที่คิดไว้
ตอนนี้ตอนนี้สั่งไว้ก่อนสามร้อยครับแต่ว่าก็คือคิดว่าทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆก็คือแบบแจกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกไงเป็นดาราผู้ชายไทยคนแรกเลยที่ครบล้านอ่ะ
ดี
ก็ความจริงก็ดีใจครับดีใจขอบคุณทุกๆคนที่แบบ follow กันมาติดตามกันมาอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆครับ
ลุ้นนานไหมครับลุ้นนานไหมกว่าจะถึงอะไรอย่าง
โอ้ความจริงก็ไม่ได้ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยความจริงแล้วก็คืออยากให้คนที่มาดูเขาว่าเออดูแล้วก็สนุกสนุกฮาฮาขำๆมากกว่าแต่ว่าพอถึงร้านเออก็ก็ดีใจนะสนุกดีครับผม
มีแนวโน้มที่จะฉลองปาร์ตี้อะไรอย่างงี้ไหมครับเหมือนพี่อ้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคงคงไม่ได้ฉลองเป็นปาร์ตี้อะไรเงี้ยครับผมใช่
แจกให้กับแฟนคลับมากกว่า
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ถึงขั้นแจกทองเนาะ
<laughs> ยังไม่รวยขนาดนั้นฮะ
รอให้สองสองล้านอะไรอย่างงี้แจกไหม
ก็เดี๋ยวตอนนั้นค่อยดูว่าทำอะไรอย่างครับผม
อ่ะพี่บอยครับเรื่องดีๆไปแล้วมันมีข่าวพระเอกอักษรย่ออะไรอย่างเงี้ยแบบชอบ
เอาเรื่องอะไรดี ครับผม
เซ็กโฟนตัวพี
ครับผม
ปอปลาอะไรอย่างงี้พี่ป้อมก็โดนมาแล้ว
ครับผม
บอสก็โดนมาแล้วอะไรอย่างงี้
นะฮะ
อันนี้ทีเรานะครับ
ของผมตัว บี ฮะ <laughs> ตัวบอ
แต่ว่าชื่อตัว
เอาปกรณ์ใช่ไหมคืออันนี้ผมไม่รู้รายละเอียดของข่าวเลยครับแต่เห็นเห็นมีข่าวเหมือนกันว่าเนี่ยมีพระเอกอักษรย่อ
เออ
ปอปาใช่ไหมครับเจ็ดโฟกับใครล่ะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ชอบแบบว่ามีรสนิยมเล่น sex phone อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
เหรอฮะไม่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 น่าใช่ผมแล้วล่ะครับผมใช่
ส่วนตัวเรากลัวคนจะเข้าใจผิดไหมครับเพราะเราก็เป็นคนที่แบบฮาฮาสนุกสนานชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เล่นโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> คือเออผมว่ามันก็คนละแนวนิดนึงนะคือแบบฮาฮากับ sex phone อะไรเงี้ยแต่สำหรับผมแล้วก็คือผมก็คงแบบไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่คงอ่ะไม่ได้ชอบไปทางนั้นอะไรเงี้ยไม่เคยทำไม่รู้เขาทำกันยังไงครับ
ได้รับโทรศัพท์แบบโรคจิตเออ
เคยโดนโรคจิตโทรมา
อ๋อมีถ้าเกิดว่าคนโทรมามีครับ
เออถ้าเจอแบบนี้ทำไงครับบอย
เป็นผู้หญิงผู้ชายดีกว่า
เคยเจอก็เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายผมไม่แน่ใจแต่ว่าเสียงเขาเป็นผู้หญิงนะครับใช่
เออ
คุยกับเขายังไง
อารมณ์แล้ว
เราทำยังไงอ่ะบอย
เล่นกลับปะคะ
คือ
เล่นกลับหรือเปล่า
เรื่องนี้มันประมาณ ปีกว่าแล้วเหมือนกันครับคือเขาโทรมาเนี่ยเออผมก็ฮัลโหลคือคือเออเขาก็ไม่พูดอะไรอะครับก็เป็นเสียงแบบลมหายใจอะแบบเออเป็นเสียงแบบ ไม่ใช่ครับเป็นเออเป็นเป็นเสียงแบบเขาแบบว่าเออเออนั่นแหละครับผมทั้งอย่างอะครับ
ตกใจไหมครับบอย
ผมก็พอดีตอนนั้นนะผมเก็บกระเป๋าอยู่ผมก็คือผมอยากรู้ว่าเขาจะทำอะไรผมก็เลยเปิด
เออ
speakerphone แล้วก็จัดของต่อไปนะครับใช่
เปลี่ยนเบอร์หนีเลยไหมครับตอนที่โดนคราวนั้นอะไรเงี้ย
ไม่เขายังโทรมาอีกประมาณสองสามรอบนะครับ
เอออย่างนี้เรียกว่าเข้าข่ายโรคจิตได้เลยเนาะ
ใช่ใช่ ก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายเขาก็แบบคือถ้าเกิดเห็นผมเงียบๆอะผมไม่พูดเขาก็จะฮัลโหลขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ใช่
ถ้าสำหรับตัวเราซีเรียสไหมครับกลัวคนจะเข้าใจผิดไหมคิดว่าเรามีรสนิยมเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เรา
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ซีเรียสเลยครับผมเพราะว่าคือผมก็ไม่ได้มีรสนิยมแบบทางนั้นแบบ sex phone อะไรเงี้ย
แล้วงงไหมกับข่าวที่เกิดขึ้นต้องแบบ
โอ้โห พี่บอยอย่าไปตอบโต้เขาค่ะ
ก็ไม่ครับผมไม่เคยเลยก็อะไรใช้โฟนใช้โฟนกับใครเหรออะไรอ่ะยังไงอ่ะ
ลูกก็เป็นห่วง เออมีแต่โดนโรคจิตโทรมานะพี่
เออเขาว่าฮัลโหล เขาเขาก็ฮัลโหลกลับมาอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ เสียงยังไง sex phone ไม่เคยเล่นเหมือนกันแต่ว่า
อืม
คือขนาดดาราผู้ชายยังโดนเลยคือเมื่อข่าวมันมีแต่ดาราผู้หญิงตอนนี้ดาราผู้ชายก็โดนเหมือนกันนะ
ค่ะ
ช่วงหน้ามีหนึ่งหนุ่มโดนเหมือนกัน แต่เขาก็มีวิธีแบบน่ารักน่ารักเอาคืนเหมือนกันนะ
เออ